ถ่ายคนงามถ่ายคนงามถ่ายผู้เศร้า ถ่ายผู้เศร้าลุดเด้อ ผู้เศร้าเลี้ยน้อย เบิดมือก็สิมีต้นกันจากบ้านนั้นบ้านนี้แห่มาเรื่อยๆพี่น้อง พอแต่เพิ่นมาฮอดบ้านเพิ่นก็สิแห่อ้อมโบสถ์อ้อมโบสถ์อ้อมวิหารนะครับผม แห่ต้นกัณฑ์พี่น้องแห่ต้นกัณฑ์ <laughs> อันนี้มาจากบ้านได้ไหม
บ้านแลงควายค่ะ
บ้านแลงควายค่ะบ้านแลงควายค่ะ บ้านแลงควายค่ะพี่น้องแลงควายค่ะ <laughs> ม่วนจังพี่น้อง ผู้นำครับผู้นำครับผมผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่บ้าน
เทศบาลด้วย
<laughs> ขบวนผู้นำครับ
เสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองหนึ่งที ใคร ให้เจ้า สิ่งนี้ ต่อกันมา พลทหารสุดหล่อ พอต้องยานคือความทางดอกนะพอต้องยานคือความทางดอกแล้วอย่าคิดว่าเอาไปแล้วเห็นว่าดีไม่ทางใครจะส่งใจบอกอยากให้เจ้าคนละโยมโยมทัดเจ้ามีความสุขก็ว่าเลยครับ เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็อายแสนอายที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดแล้ว ผู้ชายดูไม่น่าสักคราว เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเหลือไว้ยังพอมีเวลา สิ่งของเธอเองที่ไม่ว่า บางพอทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาคิดว่าไม่กลับมาคอยได้ดูแลใจ น้ำตากับสิ่งที่เธอทำ ความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอไม่อยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัยเจ็บหัวใจสิโอทนเอา เอาฟอนฟอนพี่น้องฟอนแนวใดมันสุขใจเจ้าแนวใดมันสุขใจเจ้าแนวใดเขาสีก็พี่สีก็พี่สีก็พี่สุดที่ห้ามนอกมาได้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไปเลยอย่ารอไปยังเก็บผักความรักเอาไว้ลูกหลาน เอาที่เธอ เพียงมา สบาย สู้เขาเด้อเขาสู้เขา